โอ
หายไปตั้งเหล็กเหล็ก้ปิ้งเลยบ่
มาไม่ทันน้องปอนย่างเนื้อ
อะไรอะ อะไรหาย
ฮะหมูหาย
หายไปตั้งเหล็กย่าง
หายไปจากเตา
หายไปทันที มันหายไปได้ยังไง
สุกแล้วมันสุกแล้ว
บอกน้องปอนว่า อย่าพึ่ง <laughs> อย่าพึ่งย่างหมด
เอ้า
มันสุกแล้ว
ฮะ
ยัง
เอา
หมูหาย
นั่นเห็นไหมมันต่อยก็ยังจะมาถ่ายเหมือนกัน
ทำไม หมูมันลอยได้
ทำไงดีเอ็ม
หมูมันลอยได้ มันลอยไปไหนก็ไม่รู้ตอนนี้น่ะ
ไม่รู้
ไหนนี่ไงอยู่นี่ไงเห็นไหมเนี่ย
เอามือถือกระทาง ไม่ใช่ มันลอยไปนู่นเลยนู่น
ไหนอุ๊ย
ย่างกินบ่ไก่นี่
เอาหมูลอยเฮ้ย
เอาคนดังคนดัง
จริงเหรอ
คนดังคนดัง
โอ้โหหมูลอยได้ เออเมื่อกี้พี่ก็พี่ก็เดินมาพี่ยังเห็น
มันไม่ใช่หมูนะมันเป็นไก่
ไฟมันลุกบ่
เบานุนั่งอยู่นี่
บ่แล้วหอบนี้คนซื่อๆนี่ล่ะ
ไม่ได้ไม่ได้มองบ่าวนุเลยนะเมื่อกี้ว่าบ่าวนุไปไหน
เห็นพี่แอนเดินมาก็เลยเอาหนีพี่แอน
เอาคือเอามาว่างไว้ไว้เนี้ย
แม่น
เออ
สิเฮ็ดคลิปว่าหมูเฮียอยู่เนี่ย
เออหมูเหีย
หายแบบนี้
ไม่ใช่หมูเฮียหมู
โอ้โห
ซอยหนูซอย
หาย
เออหมูหาย
หนูซอย หนูซอย
อ่าหมูซอยนะคะเช้านี้บ่าวนุก็
เอาทีนี้ลูกก็จะซอย
เนี่ยครับ
นะซอยจะซอยแล้ว
มาเห็นมาต่อย
จากย่างเสร็จแล้วก็
ซอยทีหรือซอยไม่ที
อืมมื้อเช้านี่นะคะแกงหวาย
ลูกซอยทีๆเลย
คือบ่
ค่ะ
อย่าทำเป็นหลอดใหญ่นะ
ว่าง
แกงหวายแล้วก็มี
ลูกนะ
เรามา
ผัด
เอา
ดูหมูซอย
ผัดผัดเนื้อบ่นี่
เออ แบบนั้นแหละ
อืม
โอ้
ลงทะเบียนไว้ฮัดไว้ลูกฮัดไว้
เอาไหมเอาไหมมาหันวัฒนัด
อ่ะเดี๋ยวข้า
อย่า
ซอยซ่าบ่
ซอยก่อน
ฮะ
เฮ้ยซอยได้ซอยได้
อ่ะเดี๋ยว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 อาจารย์ลงไป
มันต้องจังสีดีๆเลย
เออแมน
ถือกฎหมายแล้ว
มันต้องบีบ
เอ็ดตุ้ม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 
นูนูฮัดไว้กันสิปลูกซิปไร
เออ อ่ะ
มันต้องมันต้องกวดใส่กันแล้วก็บีบบีบบีบแล้วก็
เออบีบ
เออแบบนี้แบบนี้แบบนี้นี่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 
เออ
โอ้คือของนะมา
ซอยหยิกหยิก
เนี่ย ผู้เชี่ยวชาญ
อ้าว
คือปลดล็อกมือ
บ่บ่เบิ่งเขาเจ้า
ซอยยังเลย
ปลดล็อกมือว่านนะ
ฮะ
ปลดล็อกมือว่านคือของนะ
อ๋อข่อยเบิ่งเขาเจ้ามา
อ๋อ ดูใน YouTube
ดูวิธีนะ ดูวิธี
เอาปลดล็อกเมื่อวานเขาให้เขาให้ปลูกกี่ไร่นุ
ก็ยังไม่รู้
ตัวสีตัวสีเป็นย่ามไปเฝ้าให้กันบ่
บ่
บุกซ่าบ่
ฉันจะพาเธอลอย
นี่ นี่ครับ
โอ้หอมเลยวะ
ถ้ามีคนเฝ้านะปลูกทุกสวนเลยเนาะพ่อเนาะ
ปลูกปลูกปลูกลองเบิ่งจากไรกัน
ไม่ต้องใส่ปุ๋ยอะนะ
อืม
เพราะว่ามันเป็นดินที่ยังสวย
เราเป็นแปลงทดลองไง
ปุ๊ยังแม่มาต่อยปุ๊ยังปุ๊ยัง
อยู่ ฮะ ก็ที่เขา
โอ้แม่ออฟมานะครับผม
เขาเปิดให้ปลูกเมื่อวานอ่ะ เดี๋ยวเราไปลงทะเบียน
มีเซอร์ไพรส์แน่นอนเลยมาอย่างเงี้ย
ต้องใส่บัตรประชาชน
มาผู้ใหญ่มาแต่เช้าเลย
ต้องใส่เลขบัตรประชาชน
เออ กันให้ตัวกอกให้กันกันยังสีบอก
ห่วยคอยบ่ฮู้
กันยังสีบอก
สมัคร ปะต่อยถูกมากเรียกว่า
นี่มันตัวผมมา
เออแอะเลย
ไม่จะกรอบ
โอเค เดี๋ยวสายๆเขาไปกรอก
นี่อนุตรงที่ตัวหั่นนี่แหล้วโอ้ยหวานเลยติดจำเกียวอะ
นี่ละตัวคน
เอาให้ใช้ซิมนะยกป้อนให้ใช้นะ
นี่เดี๋ยว
อีแม่มาเบิ่งแม่
เบิ่งยังเนาะ
ย่างหมู
อ่ากินหมูครับ หมูร้านเก้าครับ หมูร้านเก้า
โอ้ว่าแล้ว
นี่ครับแม่ออฟโอ้มาเสือทีมเลยมาเนี่ย
นี่
ก็นี่แหละเนาะมันก็มาสมทบกันเนาะอาหาร
กำลังหอมหวาน
ว่าได้ไปหาสื่อเสือทีมคืออีพ่อมาใส่ว่ะใส่ผูกกันกับพ่อมาต่อย
เรา
อืม
ก็ซื้อยากอยู่ได้บ่ได้ซื้อ
เอาอยู่บ่ละซื้อเฮอนี่
เอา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 
เอาแล้วเนอเสือทีมเว้ย
เอาแล้วแผนกชิมมาแล้ว
ซื้อให้พ่อกับแม่นะ
มันหอม
เอาเลยพ่อเอาเลย
นี่นะคะ
นี่พ่อนิ่มเป็นไง
นี่ชิมแล้วนะคะ
เป็นไงพ่อฝีมือ
รสชาติ
เป็นจังไง
เค็ม นัว
หวาน
แจ๋ว
ไผหมักไผหมัก
เดี๋ยว
ต้องเบิ้ล
จริงบอก
ต้องเบิ้ลต้องเบิ้ล
เบิ้ลเลยพ่อเบิ้ลเลยพ่อ
เริ่มแล้วนะ
ตัวเป่าก็ ข้าวนำเดียว
เบิ้ลเลย
สองแล้ว
สงสารคนเจเลย
อ่ะแม่ชิมเบิ้ง
สงสัยคนที่
ต้มไก่เนอะ
โอ้ต้มไก่
อ๋อยังมาท่านเบิดเนาะ
โอ้แซ่บ
มันไม่
โอ
ครับแซ่บ
หมดเลยแม่
มันหลาย้เนาะ
มันเยอะ
ย
มันหลายมันหลาย
อีแม่ไม่อยู่กินเนาะ
โอ้
โอ้ยแม่ก็อันนั้นละกินเลย
อีแม่ไม่ต้องต้มหลายกันแบบขนาดนี้
สามสั้นสามสั้น
คนนั้นคนนี้เอามารวมกันนะแม่แม่
ต้มเลยไม่เป็นไรขอให้พอกิน
อ่ามาสามสั้นย่างสามสั้น
อ่ะพ่อข้าวเหนียวร้อนๆอ่ะ
เอาข้าวเหนียวให้เพื่อนเนี่ย
ข้าวเหนียวร้อนๆก็มีอยู่
อ่ะสงสัยของเราจะไหม้แล้ว
โอ้
ไปแม่น้องปอน
โอ้
น้องปอนถ่ายคลิปนะคะลืม
โอ้โอ้ ยัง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 
เตาก็
ลืม
เอาไป
วิ่งครับ
ลืมก็หลายอย่างมาสมทบกันก็ให้มันช่าง
ก่อนเลย
พ่อพ่อ
อิ่มแล้วก็ทุกคนอิ่ม
พ่อ
มันเหลือ
กับข้าว
อ่ามีการส่งข้าวเหนียว
พูดนะแม่แม่
ไม่เป็นไร
ด้วยนะคะ
นี่หนูก็ได้อันนี้มาเมื่อคืน
แกง
นี่เขา
นี่
ไหนแกงไว้บ่
ก็ยังว่ามันน้อยอยู่นะนี่
หอมหวาย
มันหน่อยแล้ว
อืม
คนกินไม่ได้เยอะขนาดนั้น
อ่ามาตา
แต่ก่อน
สอง
ย่าง
กินหวาน
ถ้วย
สามสั้น
ไม่เป็นนะคะ
พอแม่
เดี๋ยวนี้กินหวานเป็น
สามสั้นว่ามันคักนี่
หอมหอมเลย
มาแม่ตา
หอมหอมหอมของแซ่บ
ก็ยังอุ่นกินถึงเช้าได้นะคะ ต้มไก่ของเรานี่นี่นะคะ
ใช่
พอครับก่อน
แม่ต้มไก่สามตัว
หม้อมันใหญ่
ไหนไหม
สามตัวเมื่อคืนน่ะ
มันหลายโพด
บ่หมดกินบ่หมด
ไม่หยัง
กินบะมดกินบะมด
นี่เอาสองถ้วยนี่แม่นี่
อืม
โอ้ยมันก็เกินไปหรอก
อีหลีคนนั้นคนนี้เอามา
ตัวเดียวกับตัวเดียวกับพอแห้งแล้ว
บอกนะ ถ้าแม่ทำมันเทศไปเป็นได้ตัวเดียวนะ
นี่หนูก็เอากับข้าวมาบ้านยายก็สองถ้วย
สามบ่
สามตัว
ก็สอง
ว่าอยู่
เมื่อวาน
ถ้วยหนึ่ง
เต็มหม้อบ่
นี่คือ
พี่ชัย
บ่ต่ำก็โตสอง
พ่อค้า
ว่ามันขึ้นไปยังกินบ่
ตัวแล้ว
ค้าขายหมู
หมดอยู่เลย
ตักไปให้พี่ชัย
เก่า
พ่อค้าขาย
ถ้วยหนึ่ง
ก็ยังกินบ่หมด
หมูกันตักไปเลยแบ่งกันไปเนาะ
เมน ชื่อร้าน
ตักมือขึ้นนี่
แต่พ่อก็มีมาเซอร์ไพรส์อยู่นะ
เบานุ แม่
มีมาอีกแล้ว
ชื่อร้านเบานุ
นะมีทุกวัน
โอ้เซอร์ไพรส์อีกแล้วนะครับ
เช้าเที่ยงเย็น
โอ
ตอนนี้แม่ออ้ฟ
ป้าพี่น้อง
มีสะพ้ย
เปิดเผยได้หรือยังครับ
สะพ้ยไรเนาะเปิดเผยแล้วนี่
มีใส่ถาดมาเรียบร้อย
ดูดูดูเครื่องกินแก้มก่อน
ดูดู
โอ้ลาบแล้วเนี่ยซอยจุซอยจุ
อ้า
โอ้
ซอย
แม่
ย
จุ
เตรียมมาแล้ว
แมนแมน
ซอยจุแล้วเนี่ย
จุแน่นอน
แมนแท้ ทำมีเครื่องมากแล้วเนี่ย
คือปนเหรอ
จุจุ
จุจุจุ
อืม
เลือกเอาป่นกับเอ่อก้อยกับ
จุจุ
ต้องเป็นจุแล้วแหละ
พ่ออีแม่เอามา
โอเค
เขาลาบได้บ่
เซอร์ไพรส์พักไหม
ลาบได้บ่
หึ
ลาบ
ลาบนั่นแล้ว
เขือเปราะเขือเอ็นกับ
ลาบมาแล้ว
เดี๋ยวให้พ่อลงมาดู
แตงเนาะ
อืม
ว่ามันเป็นอะไร
ก้อยเห็น
เอา
นี
กะละมังแบบ
แล้ว
่
นี้นั่น
โอ
โอ้โห
ค้วามความสนอ
โอ้ย โอ้ยยกเซต
โอ้ มีเลือดวะ
พ่อ
โอ้ มีเลือดด้วย
ความลงอีบ่ได้กินได้
โอ้โห ย
โอ
พ่อ
โอ้ เต็มห้ม้อ
ปาด
ยเต็มเลย
พี่น้อง
น้องเอ้ยเต็มกะละมังเลยป่ะนี่
พี่น้องพี่น้อง
ตุกเล็กบ่
หนูขวนะหนู
อืม
ถ้าถ้าใครอยากซุกเล็ก
ขวนะหนู
ก็แบ่งขั้วได้ลูกรอยเลือดก็เลือดก็แม่เอามา
อู้ยรอยเลือดเนาะ
เอ๊ะเดือดกำ
ให้รอยแล้ว
หนู
ให้อยู่
เด้นี่เด้
ซิมแม่เอาซ่อนตัก
อืม
สุกเล็กเนาะ
ที่มาเองแล้วก็ป้าแซ่
อืม
ขัวปะ
บกับปรุงเอา
เบานุ
ขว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 
คั่วเลยแม่มาต่อย
หัวใจ
ขวนะขวนะผมมากินดิบ
แล้วก็แบ่งคั่วเลยลูก
เนาะ
สูตรเลือดแดงๆเลย
นี่นะเดือด
นี่เด้แม่เอามาให้แล้วเพิ่ม
บ่บอกซื้อละ
จานเข้าไปใส่เมื่อจาน มันไม่มีจานลูกมันไม่มีจาน
มันบ่พ่อ มันบ่พ่อกับเพิ่มมาแถวนี้แล้ว
เอาเนี่ยใส่ถ้วยนี่ไปนี่
เด้
ใส่ถ้วย
ไป
ลูก
ไปแล้วก็ไปคั่วลูก
สิยะ
ตักไป
ตักใส่ถ้วยก็ได้
เออแบ่งคั่วแล้วก็พากันกินแล้วจะได้ทำงานกัน
ใส่ถ้วยนะก็ได้นะจานเอาไว้
มื้อเช้านะคะ
อาหารที่โซ่
โอ้
เยอะมาก
เอาไปโลดจักถ้วยหนึ่ง
ตักตักก่อน
ขวยักถ้วยหนึงเนี่ย
พอแล้ว
คั่วแล้วลูกเคิงลูกเคิงหา
พอแล้วนะจ้าเอ็มกินผู้เดียว
คั่วเลยคั่วเลยมันเป็น
คนเด็ดตัก
บาโนสิกินน้ำโยโน
คนกิน
โอ้ย
พอกัน
กินสุกอยู่
กินซุกหลายคนอยู่ลูกเอา
หน่อยหลายเดี๋ยวเดี๋ยวลุงออก
ครับ
ไปเลย
อีก
มากินน้
ครึ่งต่อครึ่งนะลูกเอ๋ย
เอาไป เอาเต็มเลย
ลุงก็
มันไม่
เต็มถ้วยเลย
บอก
ได้น้อย
กิน
โอ้กล่องข้าว
นะแม่
ใส่น้ำจังหน่อยก็ได้
ติบใหญ่
เราหนึ่ง
หยอดน้ำจังหน่อย
เราหนึ่งหนึ่งเรา
โอ้ มีข้าวเหนียวมาให้อีก
สามกระสอบนะครับ
อีก
อ
พ่อ
อีก
กระติกคอ
าด
อ่ะเบิ้งเบิ้งเบิ้ง
ผู พอแล้วมา
โอ
โอ
ต่อย
้ยเข่าไหม
้ย
พอ
ปาดที่กินหลายขนาดนี้บอก
จนสวดเนี่ยเอิ้นจนสวดเขา
อีกจังหน่อยก็ได้ เอาอีก
เอาน้ำ บอกเอาแล้วแต่
มันนั่นอันนั้นอยู่เอาอีก
ข้าวเหนียวหนึ่งติ๊บสองกระติบ
เอาอีกบ้าง
ป้าจ่าเอ็
นะคะ
ลาบ
มอดใจไม่ไหว
ลาบลาบ
โอ้
สาวกับสาม
มาก
ยจ่าเอ็มแม่ได้ที่
กระติบ นี่นะคะ
เอาอีนะนู่นนี่มันไม่ได้ฮอต
ซอสนี่ไหม
ว้า
แป้ว
เอา
โอ้
นะนี่ยังเยอะเลยนะนี่ฮะ
เลย ตักเอาอีกนะลูก
ป้าสิกินดิบหลาย
จ่าเอ็มก็
โอ้
ทดสอบแล้ว
แม่ข่อยไป
อัน
หวานหวานหวาน
ทดลอง
เอาเกือบแต่มันมันหลายอยู่หรอกอีก
มันหลาย
เจ้าคนอยากกินซุปน้ำนะ
เออกินแค่
เจ้าพี่แอนเราอยากกินน้ำ
ว้าวบาปคนหลายพอเฮ้ย
หลายคนนั่นแล้วกิน
เนื้อเจเนื้อเจ
เนื้อจี
พอบ่
อย่างหลายแท้
พี่แอนนี่ไงถาดนี่เจ
อ่ะเหลืองกับจี
อ๋อไม่เป็นไร อันนี้ก็ อันนี้เอาไปแล้วกัน
เอาหมดเลยแล้วกัน
อันนี้เอาไป
อืม
เออ อันนี้อาจจะเอากลับไปเงื่อน
อืมโอเค
อ่าเอาไป
ห่วย
พี่หอย
เพราะว่ามันเจ พอบ่
เครื่องสำคัญเลยแหละที
พอพอ
พอแล้วลูก
ไปแล้ว
ไปคั่ว
เพราะว่ากับข้าวเยอะแยะเลย
คือสีคักแค่หนูเดี๋ยวนี้ฮะ
แสบเนาะ
เดี๋ยวไปหาทอดเนื้อเจมากินกับข้าวเหนียวก่อน
อันใดแซ่บ
แม่นนี่ได้ข้าวเหนียวก็
อันนี้บอก
จ้า
เอามาสู้มือ
เพราะเดี๋ยวเดี๋ยวจะได้เฮ็ดงาน
มันก็ดีนะ
เดี๋ยวตา
จ้า
เพราะเราอยากจะทำแต่เช้าจะได้ทำงานกันแต่
แซ่บป่ะตา
แซ่บเดี๋ยว
เช้า
มันจะได้มาฮ้อนเนี่ย
อืมมันโดดแดดมามัน
เอ๊ะ รู้สึก
นี่ก็
ร้อน
ว่าวันนี้เหมือนฝนจะตกเลย
จะถอดฟันเป็นก้อยนะครับเป็นก้อยนะครับ
ไม่ตกหรอกแม่ว่า
พี่ชายก็กินหมูกับไก่
อ่านะแอดชัยไม่
ตอนนี้
โอ้
ทานเนื้อนะคะ
อยากลองยา
ต่ำกว่าสามโลเนี่ย
นี่ค่ะอ่าโอเคค่ะภาพ
เนี่ยเต็มหม้อเลย
เป็นภาพบรรยากาศมื้อเช้านะคะ
กินเลย
ของทีมช่างนะคะก็ฝากคลิปนี้ไปด้วย
แต่บ่ใจเอ็มครับรสชาติเป็นไง
แซ่บ
นะคะ
คือเก่า
อย่าลืมนะคะ กด
นู่ชิมดูสิลูก
อืม
ไม่ต้องจิ้มก็อร่อย
กลายเป็นผีปอบ
แล้วก็ปรุงเอาใหม่เด้อเนี่ย
อิ่มแล้วหนูอิ่มแล้ว
แฟมิลี่
ลูกชิมมึงดู
นางเล็งมันคอยจะเยี่ย
ท่านชิมให้ซิมแล้วก็ปรุงใหม่เฮ้า
มึงก็บ่ได้กินพร้อมหมู่แล้วติ
จะทานข้าว
อ๋อของแม่มาต่อยก็เป็นลาบเหมือนกันบ่
งานกันนะคะ
ลาบยายทำ
อืม
แล้วก็เอาไปอุ่นมันแช่ตู้เย็นนะมัน
ไม่ใช่ขมปันใดได้
นี่ครับ
กับข้าวเยอะไง
อืม
ปะ
อ้ำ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 
เอามะเขือเข้าไปลูกคำหนึ่งเอา
กินคือเบาเท่า
บาดนั่นแหละคลิปนี้สวัสดีค่
อืมบ่าวเท้า อันนี้บ่าว
ยำ
ะ
นุนะคะ
มันแห้ง ยำมันแห้งไงยำมันแห้ง
ไม่ต้องยังมากมายครับ
อ๋อเดี๋ยวพี่จ้าเหรอ
เอาเฮ้ยคักแท้
ไปว่าไปว่าพาพยายาม
พ่อก็บอกว่าจ่าเอ็มต้องมาแน่นอนไม่หลีเนาะ
อีแม่แบบเมื่อคืนหนูไปเอากับข้าวกันมาอีแม่พันหายไป
เมื่อคืน คุณแม่พันเมือแล้ว
สุกเล็กครับพี่น้องสุกเล็ก
แล้วพันฝนตกพันอ้อกี่ให้เขากินแล้วแหละ
เลือดแดงๆพี่น้องโอ้ยเนื้อสดๆ
บ่ต้องเว้า บ่ต้องเว้าหลายยายห่าง
เมื่อคืน
อืม ไม่ต้องเว้าลายยายห่าง
ก็มากินน้ำกันตัวเนาะ
เมาแอร์วันนี้นะขึ้นรถทั้งวันเด้
รับพี่จา ยัด